ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมเทปการสอนของครูต้านะครับวันนี้นะครับก็ไปสอนที่อำเภอ วาปีปทุมนะครับมาสอนแถวๆตำบลขามป้อมนะครับผม ก็ รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับอย่างที่ท่าน ได้ฟังนะครับไม่ผิดแน่นอนนะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอการสอนนะครับก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับผม กดเลยครับกดติดตามกันเลยนะครับกด subscribe นะครับผม subscribe อะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับอันนี้คือชุมชนหมู่บ้านนะครับผม เมื่อวานผมมาผมก็หลงทางไปทีหนึ่งแล้วนะครับกว่าจะออกจากบ้านนี้ได้นะครับ มันถนนมันโอ้โห คดเคี้ยวเลี้ยวงอกันไปนะครับ ตอนนี้เรามาถึงบ้านโนนรังนะครับหมู่ที่เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับ อ๋อแถวๆชุมชนแถวๆนี้น่าจะรู้กันดีนะครับผมก็เพิ่งเคยมานะครับผม ที่ถ่ายให้ดูจะได้รู้ว่าผมไม่ได้พูดเล่นนะครับไปสอนถึงประตูหน้าบ้าน นะครับ เมื่อวานผมมาถึงแยกนี้นะครับผมก็จะหลงทางนะครับผมก็เลยตัดสินใจขับตรงไป นะครับ ปรากฏว่าถูกต้องนะครับ ก็คือ บ้านแต่ละหลังนี่บอกเลยว่าหายากนะครับต่อให้ จี พี เอส ก็ยังหาไม่เจอนะครับบางที นี่แหละนะครับบรรยากาศของการตามหาบ้านผู้เรียนนะครับตอนนี้เข้ามาถึงบ้านอะไรนี่ ก็ยังไม่บอกบ้านอยู่ดีนะครับ อะไรขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมขอบคุณครับผม ก็นัดไว้ที่บ้านอะไรบ้านโนนแดงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวดูถนนนะครับผม นี่ไม่ใช่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่าจังหวัดลำปงลำปางอะไรที่มีคดเคี้ยวเลี้ยวงอนะครับ แต่นี่คือถนนนะครับ นี่ก็ทางแคบนะครับรถสวนกันในมือใหม่นี่เสียวเลยทีเดียว นะครับ โอ้มาแล้วมาแล้ว บูมบูมมาเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม หากท่านไม่ไม่อยากพลาดการ สอนนะครับแล้วก็ พลาดสิ่งต่างๆนะครับในเทปวิดีโอ นะครับก็ ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับผมกดติดตาม เอาแคบขนาดนี้ก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ เราก็ต้องไปดูคนขับนะครับ นี่แหละนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเราก็ปรับไปตามสภาพก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ มือใหม่หัดขับก็ระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะครับ นี่เพิ่งมาถ่ายให้ดูนะครับ จริงๆเมื่อวานก็มาหลงทางมาแล้วนะครับรอบหนึ่งแล้ว ก็เลยถ่ายให้ดูว่าบ้าน ประมาณไหนนะครับซอกแซกไปยังไงนะครับ ก็สอนตามซอกตามซอยแหละครับ ได้ทุกรูปแบบของการสอนนะครับคุยกันได้ นี่ก็คุณยายนะจอดรถอยู่ปากซอยเลยทีเดียว อ๋อคุยกันสบายเลยนะครับ ลบให้แน่ยายเออ นี่ก็นั่งเฉยเลยนะครับคุณตานี่ไม่ได้สนใจว่าเราจะเลี้ยวยากหรือยังไงนะครับ เนี่ยคุยกันสบายเลยนะครับ นี่ก็เป็นบ้านท้ายบ้านนะครับ วันนี้ก็จะถึงบ้านผู้เรียนแล้วนะครับผม กล้องเรานี่ก็มั่วจริงเลย หลังด้านหน้านี้นะครับ นี่แหละหลังนี้เลยนะครับ ทางเข้าก็เป็นประมาณนี้นะครับ รถก็คือรถ นิสสันนะครับคันที่เห็นอยู่นะครับนั่นแหละ สีขาวนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ ที่จอดรถก็เป็นประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นบ้านหลังนี้นะครับที่จะเรียนนะครับ ที่จอดรถก็กว้างแต่ว่า มีการถอยเข้าออกบ่อยจน พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับผม จะทำให้การ บางทีต้องได้เร่งกันเร่ง ก็ ฝากติดตามผลงานกันด้วยก็แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดติดตามในคลิปถัดๆไปนะครับ